สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 สิงหาคมปี 2565 นะครับ เราเริ่มทำสวน 3 ไร่ตรงนี้เนี่ยวันที่ 2 กรกฎาคมปี 2565 แสดงว่าเราทำมาได้ 1 เดือนกับอีก 1 วันนะครับผมจะมาอัปเดตว่า 1 เดือนผ่านไปด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของผมเนี่ยมันไปถึงไหนกันแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะพามาดูคือมาดูหมานะครับ <laughs> ไม่ใช่นะ คือหมาเจ้าพวกนี้เนี่ยเป็นหมาที่บ้านข้างบ้านเขาเลี้ยงไว้ ตอนผมมาทำสวนช่วงแรก ๆ มันเห่าแบบเห่าตะพื้ตะพือเลย แต่ตอนนี้ก็สนิทสนมกันมากแล้วเจอหน้ากันทุกวันสงสัยมันคงเบื่อขี้หน้าผมแล้ว น่ารักมากนะครับจับหัวได้ทุกตัวเลย ย้อนกลับมาที่สวนของเรานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บริเวณด้านหน้าสวนบนคูระหว่างที่ทำนาแล้วก็สระนะครับสระคืออยู่ด้านหน้าติดถนนตรงนั้นนะครับ ตรงนี้คือเรายืนอยู่บนคู เราปลูกต้นไม้สองข้างคูเพื่อที่จะเป็นทางเดิน ต่อไปมันจะเป็นอุโมงค์สูงขึ้น เราเดินรอบได้ทั่วสระเลยนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่เราจะทำนาตรงนี้มันจะเขียวชอุ่ม แล้วมันก็จะสะอาดสะอ้านตาจะเขียวสวยงามมากเลย จุดตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยมันจะเป็นสะพานตั้งแต่ คุณเห็นต้นไม้สองต้นตรงนั้นไหมครับ อันนี้จุดหนึ่งและอันนี้อีกจุดหนึ่งมันจะเป็นทางเดินแล้วเราก็จะทำสะพานมามีต้นหูกระจง หรือต้นแผ่บารมีอยู่ตรงนั้น ก็จะเป็นสะพานรอบๆเป็นวงกลม แล้วก็ยิงยาวมาตรงจุดที่ผมยืนอยู่ ก่อนที่ผมจะมาทำมันจะเป็นสวนยูคาทั้งหมดเลย แต่เมื่อผมทำเสร็จเมื่อ 5 ปี 10 ปีต่อจากนี้มันจะเหลือยูคาอยู่เพียงแค่2ต้นเท่านั้น คือต้นนี้ กับต้นนี้เป็นทางลอดกลางระหว่างสะพานนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ผู้คนที่มาดูสวนของเราเนี่ยเขียนนะครับ เขียนอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นการบันทึกว่าสมมุติครั้งหนึ่งเคยมาหรือว่า คือนึกถึงเมื่อตอนเด็กๆ เราเคยเขียนว่าปอนรักอะไรสักอย่างหนึ่ง ไอเปิ้ลรักเน่งรักอะไรเงี้ยมันจะเขียนล้อเลียนกัน แล้วเราก็จะเขียนว่าสมมติเราจะเขียน เห็นไหม ปอน ปลูกป่า เนี่ย นี่ปอนปลูกป่าครับเราก็จะเขียนไว้เล่นๆแล้วก็เป็นการบันทึกไว้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นศาลากลางสระเราจะทำให้มันสะอาดแต่ตอนนี้ยังไม่ทันได้มีเวลา เราเพิ่งเริ่มได้เดือนเดียวเอง ส่วน part ที่2นะครับสระอยู่ตรงนั้นเราเดินลงมาจากสระนะตรงนี้ก็จะเป็นทางรถยนต์นะครับรถใหญ่ก็จะเข้ามาตรงบริเวณนี้แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายวกเข้าวกเข้าวกเข้าเป็นลานจอดรถ ต้นตะขบนะครับ คือในความเป็นต้นตะขบเนี่ยนกมันชอบ คนก็กินได้ แล้วใบของเขาเป็นเหมือนดอกเห็ด มันเป็นซุ้มได้บังแดดบังฝนได้ แล้วถ้าเราไม่ต้องการเราก็ตัดโค่นได้ง่ายด้วย มันสะดวกมากเลยนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นทางเดิน ทางเดินจะไม่มีอะไรมากีดขวางเลย ผมจะเอากล้วยมาแซมทุกต้นทุกจุดเลย มีไม้ป่า สมมติไม้ป่าห่าง2 คูณ 2ตรงกลางก็จะเป็นกล้วย ก็จะกลายเป็น1 คูณ 1 1 คูณ 1กล้วยสลับไม้ป่าทั้งหมดเลย ทั้งสวนเลยนะครับ นี่คือจุดที่ผมชี้มาให้ดูในตอนแรกนะครับ นี่สระอยู่ด้านบนเรายืนอยู่ตรงนั้น ตรงกลางระหว่างไม้ยูคา2ต้น แล้วจะมีสะพานยิงยาวมานี่จุดที่เราอยู่ แล้วก็ตรงดิ่งไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น แล้วบ้านเราก็จะอยู่ตรงกลางตรงนั้นเลย มันจะเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันเลย อันนี้เป็นตะแบกไม้ประจำสระบุรี กันเกลานครพนม ชิงชันหนองคาย พะยูงหนองบัวลำพู อันนี้พะยอมพัทลุง กระบากยโสธร อะไรอีกกระประพฤกษ์ขอนแก่น อันนี้มะขามป้อม สระแก้ว จันทบุรี มีไม้แดง จังหวัดตากนะครับ แล้วก็ไม้สักอุตรดิตถ์ไม้รังอุดรธานี อันนี้อะไร สมอไทย สมอพิเภก ไม่ใช่ไม้ประจำจังหวัดอะไร แต่ว่าเป็นสมุนไพรไทยที่อยาก เก็บไว้ อันนี้พญาสัตบรรณหรือตีนเป็ด สมุทรสาคร ที่เหล็กบ้านชัยภูมิ อันนี้มะค่าโมงสุโขทัย อันนี้สาทรนครราชสีมา มียมหิน ยมหอม มี ต้นอะไรอ่ะ ต้นมหาด มีมะค่าแต้ มีกระบก มีต้นเขี้ยม มีต้นไม้ประจำจังหวัด ทั้ง 77 จังหวัดเลย ตอนนี้ยังไม่ครบนะครับ ได้ประมาณ 40 จังหวัดเองนะ เพราะว่าต้นไม้บางชนิดหายากมาก หากล้าไม่ได้เลยนะ โอเค ตรงนี้นะครับ นี่ จุดที่ผมอยู่ตรงนี้ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นบ้านสวน กระเถิบเข้าไปก็จะกลายเป็นไม้ผล กระเถิบเข้าไปอีกก็จะกลายเป็นไม้ป่า ซึ่งสังเกตดูด้านหลังเนี่ยจะเป็นป่าดั้งเดิมของหมู่บ้านเรานะครับ เนี่ยยอดสูงๆตรงนั้นน่ะ เป็นไม้ป่าซึ่งมีเห็ดนะครับ ถ้าเราปลูกป่าติดกับไม้ป่าดั้งเดิม เชื้อเห็ดก็จะ ปลิวมาที่สวนของเรา แล้วสวนของเราก็จะกลายเป็นมีเห็ดโดยปริยาย ไม้ยางที่ผมเพาะไว้ก็ลงเชื้อเห็ดเรียบร้อย ยิ่งมาปลูกอีกติดกับไม้ป่าที่มีเห็ดอีก โอ้โห เชื้อเห็ดมามหาศาลต่อไปเราจะได้กินเห็ดกันทั้งปีเลย แล้วตรงนี้ผมเว้นช่องว่างไว้ให้รถจอดนะครับ ห่างกันประมาณ 3 เมตร แล้วก็ต้นตะขบ ห่างกันประมาณ 3 เมตร แล้วก็ต้นตะขบเพื่อที่จะให้รถใหญ่ขับตรงดิ่งเข้ามาหน้าสวนของเรา แล้วเลี้ยวซ้ายวกเข้ามาจอด หันหน้าเข้ามาจอด หันหน้าเข้ามาจอดเลย ตรงนี้เป็นลานจอดรถ อีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นผัก ต่อไปเราจะปลูกผักด้านนี้ อันนี้จะกลายเป็นผัก อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นลานจอดรถ มีสะพานตรงดิ่งเข้าไป มีอุโมงค์ต้นไม้ แล้วก็สะพานเนี่ยมันจะสวยงามเป็นระบบระเบียบ มันจะไม่รกเลย ด้านล่างเนี่ยก็จะใช้สับปะรดนะ เพราะว่ารากของสับปะรดมันหากินไม่ลึก แต่รากไม้ป่าของเราหากินลึก มันหากินคนละระดับชั้นกัน มันไม่แย่งสารอาหารกันแน่นอนนะ ส่วนก็จะประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือต้องเอายูคาออกให้หมด ซึ่งไม่ใช่ปีนี้ ปีนี้ผมจะปล่อยให้มันโตคุมหญ้า ปีหน้าก็ค่อยจะเอาออกแล้วลงไม้ป่าใหม่1 เดือนและสำหรับปีนี้ เราจะลงแค่นี้กันก่อน เนี่ยมันจะสวยงามในอนาคตมันจะสวยมาก ตอนนี้มันยังไม่สวยหรอกแต่ดูเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สุดท้ายนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ สวน3ไร่ สวนปอนปลูกป่า หรือศูนย์การเรียนรู้ทางธรรมชาติ ศูนย์การเรียนรู้การเกษตรอะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคตเลยครับ ยังไม่ทันได้ตั้งนะ บ้านคำจำปาตำบลบ้านโพอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายครับ